ค่ะ
ดิฉันนางสาวชลดาโชคหมอ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภาพร ลีทอง
สวัสดีครับ ผมนายวิรศักดิ์ มั่นสมบูรณ์
พวกเราอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1โรงเรียนบ้านหมากแข้งจังหวัดอุดรธานี พวกเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับมารยาทของการไหว้ของคนไทย
วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาแนะนำมารยาทในการไหว้อย่างถูกวิธีครับ มารยาทหมายถึงแบบแผนการประพฤติปฏิบัติที่ถูกวาดเค้าโครงไว้ ให้เป็นพฤติกรรมทางสังคม เช่น มารยาทในการไหว้ การไหว้เป็นการเคารพนับถือกัน การไหว้มี3ระดับ ระดับที่1คือการไหว้พระสงฆ์ ระดับที่2คือการไหว้ญาติผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์ และระดับที่3คือการไหว้รุ่นพี่และเพื่อนครับ
ระดับที่1การไหว้พระสงฆ์อยู่ในท่าเตรียม ประนมมือขึ้นระหว่างอก โค้งศีรษะลง ให้นิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ผู้หญิงให้ย่อเข่าลงเล็กน้อย
การไหว้ระดับที่2คือการไหว้ญาติผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์ อยู่ในท่าเตรียม ประนมมือขึ้นระหว่างอก โค้งศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ผู้หญิงย่อลงเล็กน้อย
การไหว้ในระดับที่3นะคะ คือการไหว้เพื่อนและรุ่นพี่ อยู่ในท่าเตรียม ประนมมืออยู่ระหว่างอก ก้มศีรษะลงเล็กน้อย ให้นิ้วหัวแม่มือจรดที่ปลายคางค่ะ
พวกเราจะมาทวนกันอีกรอบนะคะ ระดับที่1การไหว้พระสงฆ์อยู่ในท่าเตรียม ประนมมือขึ้นระหว่างอก โค้งศีรษะลง ให้นิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ผู้หญิงให้ย่อเข่าลงเล็กน้อย
การไหว้ระดับที่2คือการไหว้ญาติผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์ อยู่ในท่าเตรียม ประนมมือขึ้นระหว่างอก โค้งศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ผู้หญิงย่อลงเล็กน้อย
การไหว้ในระดับที่3นะคะ คือการไหว้เพื่อนและรุ่นพี่ อยู่ในท่าเตรียม ประนมมืออยู่ระหว่างอก ก้มศีรษะลงเล็กน้อย ให้นิ้วหัวแม่มือจรดที่ปลายคางค่ะ
ไหว้เป็นมารยาทไทยที่สืบทอดต่อกันมาเป็นเวลาช้านาน การไหว้เป็นการแสดงถึงความเคารพนับถือ ดังนั้นประชาชนคนไทยและนักเรียนทุกคนควรที่จะใช้การไหว้ ให้เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยต่อไป ขอบคุณครับ